สวัสดีครับ กับผมแซมวิ่งครับ นี่มารับแฟนกลับโคราช มาแต่เช้าเลย เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยววันนี้จะเอารถไปเคลมด้วย
เช้านี่กี่โมง
8 โมง
เฮ้ย 7 โมงนะ
7 โมงไม่มีอยู่จริง
6 โมงยัง 6 โมงครึ่งยังไม่ตื่นเลย
เออ
ต้องโทรไปปลุก ซื้อแล้วโทรมาปลุกหนูได้นะ หนูได้ปลุกตลอดเลย
<laughs> เออเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาคันเนี้ย ไปเคลมครับ เพราะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย พอดีเลยไปส่งน้องฝนด้วย ถ่ายแต่รูปหมดปี ถ่ายรูปอยู่หมดปี แอกว่ะ
เอ็กตรงไหนออกจะน่ารัก
วันนี้ก็อยู่ปตทครับ เดี๋ยวพาน้องฝนมาซื้อของอ่ะ เนี่ยที่ผมจะไปเคลมไหนวะ เนี่ยทุกคน เห็นนะ บุบนิดนึง ถ้ามองตรงนี้ก็ ชัดไหม ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นชัดไหมนะ มันบุบนิดนึงครับ มันเป็นรอยมาถึงนี่เลย นี่ มาแล้ว ไอ้ยะมีมองกล้องนิดนึงอีกไอ้ยะ
นั่นเขาว่าเลย
อะไร
เขาว่าเลยตัวเองต้องถ่ายคลิป
ร้อนไหม ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ อ่ะเขาซื้อมาฝาก
เขาเป็นคนไปซื้อเอง
อ๋อเหรอ <laughs> ตอนนั้นก็ ผมเคลมคันเนี้ยสองรอบแล้วนะครับ สองรอบแล้ว รอบนั้นก็เขาขี่มาชน รอบนี้ผมชนเอง <laughs> รอบนี้ชนเองครับ เกิดอุบัติเหตุเอง นิดหน่อย เดี๋ยวจะให้ตะตุงตามไปครับ อีกคันหนึ่งเอาไปรับผมด้วย รถเยอะมากเลยครับ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยหมดแหละ ไม่มีอะไรที่ไม่อร่อยหรอก
ว่าแต่คนอื่น
ตัวเองนั่นแหละ ไปเติมน้ำมันกัน นี่จะเป็นร้านประจำครับ ร้านน้ำมันร้านนี้เนาะ
ปั๊มเถอะ
เออ ปั๊ม <laughs> อู้ทำไมรถเยอะจังเลยอะ
รถพ่อหรือเปล่านะ
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> นี่แบบว่าใส่แม็กซิ่งด้วย
<laughs> โอ้รถเยอะมาก ต้องขยายแล้วนะเนี่ย สาขาเนี่ย
กินลูกอมไหมจ๊ะ
กิน โอ้ปั๊มนี้สาวเยอะนะ
เอาไว้ค่ะ สแกนนะคะ
ทำไมวันนี้รถเยอะจังเลย
ไม่ลงมาช่วยเติมนะ
โอ้เดี๋ยวนายก็จะไปธุระแล้ว นายช่วยเติมไม่ได้หรอกเด้อ
แซมจ่ายนี่แซม
ใช่แล้วครับ โอ้คงรวยเนาะปั๊มนี้เนาะ รถเยอะมากเลยอ่ะ
บอกเบอร์พ่อก่อน
008นี่มาถึงบขสแล้ว
รถออกกี่โมงคะ คันนี้ออก10 โมง
เท่าไหร่
119
219 บาทอ่ะ กี่โมงละ เดี๋ยวก็ออกแล้วเนี่ย ใช่ไหม พอดีเลย
พอดีเลย
ไหน คันไหน อันนี้เหรอ
นี่กี่โมง
ฮะ
นี่ 10 โมงแล้วเหรอ
จะ 10 โมงแล้ว อีก 6 นาทีก็ 10 โมงแล้ว ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ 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 ไปเลยจ้า นี่ครับ ก็ส่งแฟนเรียบร้อยแล้ว พอดีเลย ออก 10 โมง เหมาะเจาะมาก ไป เดี๋ยวเราเอารถไปเคลมต่อครับ <laughs> นี่อยู่ตรงนี้แหละ เป็นศูนย์อีซูซุครับ ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายไหมเนาะ ถ้าให้ถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะ ถ้าไม่ให้ถ่ายก็คงไม่ได้เห็นครับ ว่าเขาอันนั้นยังไงเนาะ โอ้ คือฟ้าวมาแท้ละอ้าว โอ้ย นี่ครับ ก็อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์ครับ ต้องมาเคลมอยู่นี่เลย รอบก่อนก็มาอยู่นี่แหละ นู่นเห็นไหม อีซูซุ เดี๋ยวตาตุงตามมาครับ เดี๋ยวตาตุงจะตามมา แต่รถเยอะครับวันนี้ ไม่รู้วันอะไร รถเยอะมากนะ ไป เป็นไฟแดงที่เปิดสองฝั่งเลยครับ ใครอยากเลี้ยวก็จอดรอก่อน